สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาทำการจัดการกับต้นเตยแบบนี้นะคะ อันนี้วันนี้ไม่ได้โชว์โขดต้นเตยนะ แต่ดาวจะโชว์ต้นลำต้นค่ะ ก็คือจะโชว์ให้เขาแบบว่าเป็นอีกทรงหนึ่งที่สวยงามกว่านี้นะ เพราะว่าอันนี้เป็นต้นเตยที่เราทำการปลูกไว้ เคยทำคลิปไว้นะคะ ปลูกเตยในกระถางนานแล้วค่ะ ก็ตามไปดูคลิปเก่าๆเราได้นะ ถ้าใครเนี่ยอยากจะไป รู้ว่าวิธีการปลูกเนี่ยปลูกยังไงนะคะ ให้รอดแบบนี้ อันนี้ก็อยู่ในป่าแล้วเราก็ไม่ได้แบบ ดูแลต่อเนื่องนะ แล้วต้นนี้นะคะ ก็นานมากประมาณเป็นปีแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะตัดแต่งต้นเตยแบบนี้นะคะ ให้สวยงามยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะเอาใบ ที่ เหี่ยวๆเนี่ยออกไปก่อนเลย แบบนี้นะ ต้นนี้อายุยืนนานมากเลยค่ะ จะดูลักษณะต้นนะ คือเขาแบบว่า ยาวขนาดนี้นะคะ ก็คือมันนานมากๆเลย ก็นี่ค่ะดึงออกนะคะ ใบแก่ๆใบเหี่ยวๆเนี่ยออกไปเลย หรือว่าถ้าท่านผู้ชมมีแบบว่าลักษณะต้นที่แบบเป็นอย่างนี้เราก็สามารถเอามาปลูกโชว์เป็นเตยต้นได้นะคะ หลังจากที่เราตัดแต่งต้นเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็ลองเปลี่ยนดูดินนะคะว่าดินในกระถางเนี่ยมีความแน่นเกินไปหรือเปล่าค่ะ แต่จากการที่ดูลักษณะดินก็คือดินมีความแน่นนะคะ ถ้าเรามีกระถางที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ อย่างถ้าเราดูว่าดินแน่นนะคะ เราก็จะเปลี่ยนดินโดยหากระถางที่ใหญ่ขึ้น อย่างกระถางลูกนี้ค่ะ แล้วก็เอาดินใส่เพิ่มไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะยกเตยที่เรายกกระถางมาเนี่ยใส่ลงไปได้เลยค่ะ หลังจากที่เปลี่ยนกระถางเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปให้เต็มค่ะ แล้วก็เราสามารถที่จะใส่ปุ๋ยฮอร์โมนต่างๆ ลงไปในน้ำได้เลยนะคะ วิธีนี้เนี่ยก็เป็นการบำรุงต้นไม้ที่เรามีอยู่แล้วให้มีความสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นต้นเตยแบบนี้ ท่านผู้ชมก็ลองหาต้นไม้ที่มีในบ้านนะคะ เอามาตัดแต่งให้สวยงามแบบนี้แทนที่เราจะทิ้งไปนะ อันนี้เราก็จะได้เตยในทรงที่แบบว่าคล้ายๆกับต้นมะพร้าวนะ สามารถที่จะกินได้แล้วก็ยังสามารถที่จะตั้งโชว์ได้ด้วยค่ะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ